ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ในเดือน ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ไปจนถึง สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คุณจะได้อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับที่ยกเข้ามาอยู่จุดที่เจ็ดเล็งดวงชะตา นะครับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจะเป็นรอบทดสอบความสัมพันธ์และสัญญา เนื่องจากเรือนที่เจ็ดในตำราโหราศาสตร์เนี่ยนะครับนั่นคือเรือนเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนลูกค้าคู่สัญญา นะ partner หรือศัตรูที่เปิดหน้าหรือกิจกรรมที่ต้องทำเป็นหมู่คณะ นี่คือเรือนคนตรงหน้าเสาร์นะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนที่ห้านะครับนั่นคือความรักการลงทุนลูกความคิดสร้างสรรค์เสาร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่หกด้วยในสายพระเวทนะนั่นคือหนี้สินศัตรูงานหนักปัญหาสุขภาพนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ความสัมพันธ์จะจริงจังขึ้นและสิ่งที่เคยละเลยจะถูกทดสอบนี่คือรอบที่ราศีกันย์ต้องเลือกให้ชัด ผมแบ่งเป็นข้อดีกับข้อร้ายที่จะเกิดขึ้นในช่วงสองปีนี้ข้อดีคือหนึ่งความสัมพันธ์จะจริงจังขึ้น ถ้าใช่ก็จะจริงจังขึ้นคุยเรื่องอนาคตคุยเรื่องแต่งงานคุยเรื่องธุรกิจร่วมถ้าคู่ดีจะแน่นแฟ้นมากขึ้นเป็นพิเศษมีบททดสอบความสัมพันธ์นำไปสู่ความเป็นปึกแผ่นแนบแน่นไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญา สองลูกค้าหุ้นส่วนคุณภาพสูงขึ้น คุณจะเหลือแต่ลูกค้าจริงคุณจะตัดดิวที่ไม่คุ้มคุณจะสร้างสัญญาระยะยาวสามคุณจะโตทางความรักนะฮะเนื่องจากดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในจุดปัตตานีคุณจะเลิกคบเล่นๆเลือกคนที่พร้อมสร้างชีวิตไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์ไม่ชัด สี่คุณจะแก้ปัญหาค้างคาต่างๆได้ นั่นนะครับบางคนจะเคลียร์หนี้ร่วมนะฮะเคลียร์เรื่องเงินกับคู่หรือคู่กรณีหรือคุยปัญหาที่เลี่ยงมานาน ในด้านเสียในเสาที่เล็งดวงชะตาเป็นพินทุบาท ซึ่งหนึ่งคุณอาจจะคู่จะถูกทดสอบอย่างหนักคุณจะทะเลาะกันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตคุณจะห่างเพราะภาระคุณความสัมพันธ์จะชะงักได้เพราะนั้น เหตุการณ์บางคนต้องคุยอาจจะได้คุยสถานะชีวิตคู่จริงจังแล้วก็บางคู่ตัดสินใจจบสองปีครึ่งนี้ ถ้าใช่มีอะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็เข้าใจกันลึกมากขึ้นนะครับถ้าไม่ใช่เป็นช่วงตัดจบความสัมพันธ์ สองหุ้นส่วนจะมีปัญหาสัญญาต้องอ่านละเอียดดีลยืดเยื้อเกิดขึ้นคนไม่จริงจะหลุดระวังถูกโกงถูกหักหลังถูกเบี้ยวเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งจะมีศัตรูแบบเปิดหน้าเพราะเรือนที่เจ็ดคือคู่แข่งมีคนไม่ชอบมีคนท้าทายงานแข่งขันสูงในช่วงนี้คุณจะเครียดเรื่องความรักคุณจะมีการคิดมากกลัวเสียคนรักกลัวผิดพลาดเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยมุมที่สามไปเรือนที่เก้าคุณจะมีความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไปคุณจะคิดเรื่องอนาคตใหม่มุมที่เจ็ดไปถึงเรือนที่หนึ่งด้วยดาวเสาร์ส่งพลังไปตัวตนคุณจะเปลี่ยนคุณจะสุขภาพเนี่ยคุณอาจจะต้องดูแลมากขึ้นภาพลักษณ์จะจริงจังขึ้นนะแล้วก็มุมที่สิบ ก็คือไปเรือนที่สี่ของราศีธนูนั่นคือ บ้านครอบครัวจะได้รับผลกระทบจากพระเสาร์นะคุณจะเกิดแรงเครียดความกดดันในบ้านนะบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวเกิดขึ้นได้มีเรื่องเหนื่อยใจกับคนในครอบครัว เพราะนั้นในช่วงตั้งแต่สิบสามใกล้ๆนี้นะมันจะมีดาวอาทิตย์ย้ายด้วยอาทิตย์เนี่ยอยู่เรือนที่หกอยู่ไปจนถึงกลางเดือนหน้าอันเนี้ย ช่วงนี้บางคนจะมีงานเร่งต้องแก้ปัญหาถูกวัดผลงานงานจะหนักขึ้นหรือระวังทะเลาะในที่ทำงานระวังสุขภาพบ้าง ศัตรู นะครับอยู่ในที่ลับ หรือศัตรูอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่สุดในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงที่เสาอยู่ตรงนี้ไปสองปีครึ่งคุณจะคุยเรื่องอนาคตกับคู่หุ้นส่วนจะถูกทดสอบงานจะหนักขึ้นศัตรูจะเปิดหน้าสุขภาพต้องดูแลคัดคนออกจากชีวิตความรักจริงจังขึ้นหรือจบ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือรอบความสัมพันธ์จริงจังไม่เล่น คือราศีกันเนี่ยจริงๆดาวเสาร์เป็นพินทุบาทเนี่ย สองปีครึ่งเนี่ยภาพรวมนิติกรรมคู่อาจจะมีปัญหาแต่มันมีดาวมันไม่ได้มีมุมเดียว มันมีดาวพฤหัสเดี๋ยวเคลื่อนในเรือนการงาน ใครที่ทำงานร่วมกับคู่หรือเจอใครบางคนจากงานอย่างเงี้ยเน้นผลสำเร็จเรื่องงานร่วมกันให้มาก ก็จะดีแล้วก็พอประมาณพฤษภาเนี่ยไปจนถึงตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะได้ลาภจากต่างเพศบางคนได้หลักทรัพย์ได้ของชิ้นใหญ่ๆได้อสังถ้าคุณคือราศีกันคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อโชคช่วยแต่เกิดมาเพื่อสร้างเงินจากความสามารถที่แท้จริงเพราะคุณเกิดภพอริ ของ จักรวาล คือชาวราศีกันเนี่ยถ้าพลังงานคุณไม่ถูกปิดกั้นเนี่ยคุณคือราศีแห่งความละเอียดการวิเคราะห์การวางระบบความแม่นยำ ความรับผิดชอบคุณทำงานเก่งแก้ปัญหาเก่งมองรายละเอียดเก่งแต่ชีวิตคุณมักเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทำงานหนักแต่เงินไม่โตตามศักยภาพเก่งแต่ไม่ค่อยได้เครดิตรายได้มั่นคงแต่ไม่ก้าวกระโดดคิดมากลังเลไม่กล้าขยับใหญ่ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวงแต่เพราะพลัง พุทธของคุณยังไม่มีจักกะเปิดเวทีให้เห็นชัด ในคัมภีร์โบราณนะครับ จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าพระเปิดโลก ในมือผมนี้คือพระเปิดโลกรุ่นพลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระเปิดโลกในคัมภีร์โบราณคือผู้ที่จักกะของจักรวาลหมุนให้ สำหรับราศีกันมันคือพลังที่ทำให้คุณความสามารถถูกมองเห็นความเชี่ยวชาญถูกยอมรับและรายได้ขยายตามคุณค่า ราศีกันไม่ต้องเสี่ยงแรงแต่ต้องวางถูกตำแหน่ง คือมันมีฐานข้อมูลจากตำราโบราณเช่น จักกะวัติสูตรกล่าวว่า ผู้ที่ธรรมจักรหมุนให้เมื่อถึงรอบเกียรติและทรัพย์จะยกขึ้นเอง ในแนวมหายานนะครับ เขาพูดถึงภาพเปิดโลกว่าความอุดมสมบูรณ์เกิดจากจิตที่แม่นยำราศีกันคือราศีแห่งความแม่น ใช้ ความรู้ในคัมภีร์สุริยะสิทธานตะในการใช้กำหนดฤกษ์ดาวพุธนะครับในการปลุกเสกเครื่องรางนี้เพื่อเปิดพลังปัญญาให้ทำเงินซึ่งเป็นตำราโหราศาสตร์ที่มีมากว่า ห้าพัน ปี นะครับแล้วก็มีตำราของมหาฤาษีปราสระ เขากล่าวถึงดาวพุธเมื่อได้รับแรงหนุนจากดาวพฤหัสความรู้จะกลายเป็นฐานะ ในคัมภีร์ของพระฤาษีพระลุคุมุนีนะครับกล่าวว่ารอบการยกตำแหน่ง ยกระดับชีวิตเมื่อรอบเปิดรายได้จะขยายเพราะนั้น เลิกในการสร้างเครื่องรางรุ่นนี้นะครับสร้างในคืนพระจันทร์เพ็ญแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงที่ดาวใหญ่หกดวงเรียงในแนวเดียวกันดาวอาทิตย์คืออำนาจดาวจันทร์คือโชคดาวอังคารคือการลงมือดาวพฤหัสคือโชคลาภการขยายชีวิตดาวศุกร์คือทรัพย์สินดาวพุธคือปัญญาและสติ ฉะนั้นตำราเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะจักรวาลเปิดเหมาะกับวัตถุมงคลสายงานความเชี่ยวชาญและการเติบโตระยะยาวอย่างคุณชาวราศีกันย์พลังดาวที่จะเสริมราศีกันย์โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธคือดาวประจำตัวคุณเสริมพลังของดาวพุธทำให้คิดชัดวางระบบเก่งเจรจาแม่นเสริมพลังของดาวพฤหัสขยายฐานะเลื่อนตำแหน่งเงินก้อนเสริมพลังของดาวศุกร์เพิ่มมูลค่ากล้าตั้งราคาสูงขึ้นเสริมพลังของดาวอังคารกล้าตัดสินใจไม่ลังเลเกินเหตุฉะนั้นนี่คือสูตรของกันโดยเฉพาะคือความแม่นผสมกับวางระบบทำให้ชีวิตโตเงินโต ฉะนั้นจุดแข็งของราศีกันเนี่ยนะครับคุณเหนือวิเคราะห์เก่งทำงานละเอียดมีวินัยเหมาะกับสายงานที่ต้องการวิชาชีพเฉพาะบริหารหรือเงินหรือสายแพทย์หรือวิชาชีพต่างๆก็ได้ที่เฉพาะทาง คุณรวยจากความสามารถจริง จุดที่ต้องระวังคือ คิดมากเกินกลัวผิดไม่กล้าเรียกราคาสูงเหนื่อยเกินความจำเป็นคุณไม่ได้ขาดดวงแต่ต้องมีจักกะ เปิดเวทีให้คุณค่าเห็นชัด นี่คือพระเปิดโลกเพื่อนำไปเปิดจักกะ ของคุณ เพราะนั้นอย่างมีคนที่เกิดราศีกันเนี่ยเขาบูชาพระรุ่นนี้ไปเขาบอกว่าทำงานบริษัทมานานปีนี้ได้เลื่อนตำแหน่งพร้อมปรับเงินเดือน บางคนเนี่ยรับงานฟรีแลนซ์กล้าขึ้นราคาค่าบริการทำให้รายได้เพิ่มจริงบางคนนะครับตัดสินใจลงทุนและได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น ราศีกันที่พลังเริ่มเปิดจะเป็นแบบนี้ งานจะมั่นคงรายได้จะเพิ่ม เงินก้อนจะเข้าตำแหน่งจะสูงขึ้นคุณค่าถูกยอมรับเพราะฉะนั้นราศีกันไม่ได้เกิดมาเพื่อรวยฟุกแต่เกิดมาเพื่อรวยจากความสามารถที่แท้จริงและเมื่อจักกาเปิดคุณค่าของคุณจะกลายเป็นทรัพย์พระเปิดโลกรุ่นพลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหมาะสำหรับราศีกันที่พร้อมยกระดับฐานะจากความสามารถของตัวเองนะครับแต่บางคนได้ไปก็ถูกหวยมีโชคฟุกก็มีนะ เนี่ยอย่างคนเนี้ย เขาบอกว่า เขาบูชาแล้วรู้สึกว่าได้เงินก้อนจริงๆจากที่ไม่เคยได้มานานแล้วเงินดีรายได้ดีผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสแบบมหัศจรรย์เกิดขึ้นแบบงงๆพระดีจริงค่ะ confirm ปัจจุบันคล้องคออยู่แต่มันทานเมื่อมีโอกาสเล็กๆน้อยๆกำพระสวดมนต์และก็นั่งสมาธิเสมอสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันนะก็ทำทานหัดปล่อยวางเรื่องเล็กๆน้อยๆเวลาบูชาก็ให้แบบจินตนาการว่าชีวิตเราเนี่ยประตูชีวิตเนี่ยเปิดออกทีละบานทีละบานทุกๆครั้งแล้วก็พยายามขยายสิ่งบวกธรรมจักรหมุนชีวิตก็จะเปิดทุกมิติท่านใดอยากได้ทักไปหาแอดมินเลยเนี่ยที่บ้านเขียวหน้าช่องก็ได้หรือข้อความมานะแล้วบอกว่าเปิดโลกหกเก้า